มันคล้ายกับเป็นวันโศกนาฏกรรมของผู้ยิ่งใหญ่ครับภาพอยู่ตรงหน้านักมวยที่เคยโบยบินราวกับผีเสื้อนักมวยที่เคยต่อยเจ็บเหมือนผึ้งไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยครับเหมือนนักมวยมือใหม่ที่เพิ่งหัดชกเท่านั้นจนเสียงระฆังของยกที่สิบดังขึ้นนั่นแหละครับซีซ่าพาเลสเงียบสงัดเลยครับเพราะทุกคนเห็นแล้วครับว่าอาลีไม่อยู่ในสภาพที่จะชกต่อได้แล้วและในวินาทีถัดมาครับทีมงานและพี่เลี้ยงก็โยนผ้าขาวยอมแพ้และก็ลงเอยด้วย ความเจ็บปวดครับเพราะเป็นการบ่งบอกครับว่าไม่มีใครสามารถเป็นที่หนึ่งได้ตลอดกาลติดตามเรื่องราวในไฟต์นี้ไปพร้อมกันที่นี่ครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นครับบนเวทีทั้งการต่อสู้ชนิดต่างๆนะครับมีเยอะแยะมากมายนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก หกแสน sub แล้วนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพูดถึงเรื่องหมัดมวยครับสำหรับ Fist Club ของเรานะครับหนึ่งในตัวละครเอกที่เราเล่าเรื่องราวของเขาเนี่ย มามากมายเหลือเกิน นั่นคือมูฮัมหมัดอาลีครับ และคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับมันเป็นไฟท์ที่อยู่ในความทรงจำครับเพราะมันเป็นการเจอกันระหว่างสิงห์จอมโวนั่นคือมูฮัมหมัดอาลีผู้เป็นตำนานของวงการมวยโลกขึ้นท้าชิงตำแหน่งแชมป์ กับสิงห์รถบรรทุกครับ แลร์รี่โฮมส์ซึ่งว่าว่าเป็นหนึ่งในนักชกผู้ยิ่งใหญ่ที่เริ่มต้นจากจุดรากหญ้าด้วยซ้ำครับถึงขั้นว่าเคยเป็นกรรมกรในโรงงานถลุงเหล็กมาแล้วแต่ความยิ่งใหญ่ของแลร์รี่โฮมส์ครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในไฟท์ที่เจอกับมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยแหละครับมันกลายเป็นไฟท์คลาสสิกการดวลหมัดแห่งตำนาน และก็ลงเอยด้วย ความเจ็บปวดครับเพราะเป็นการบ่งบอกครับว่าไม่มีใครสามารถเป็นที่หนึ่งได้ตลอดกาล ติดตามเรื่องราวในไฟท์นี้ไปพร้อมกันที่นี่ครับอย่างที่บอกครับสำหรับวงการมวยโลกครับผมเชื่อว่ามูฮัมหมัดอาลีนั้นอยู่ในระดับท็อปตลอดกาลอยู่แล้วครับนี่คือนักชกผิวดำร่างหนาดวงตาเด็ดเดี่ยวอดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทสามสถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี เอ็น เอ บี เอฟ ป้องกันแชมป์มาได้ถึงสิบครั้งและถูกยกย่องว่าเป็นที่สุดของวงการกำปั้นพร้อมกับ วลีดังของเขาครับพริ้วไหวเหมือนผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนผึ้งส่วนฝั่งของแชมป์โลกคือแรรี่โฮมครับนักชกผู้เคยแฝงตัวอยู่ในเพียงแค่เงามืดเท่านั้นครับชายผู้กรำศึกมาอย่างโชคโชนเคยเป็นคนงานในโรงงานถลุงเหล็กในเมืองเพนซิลเวเนียได้รับค่าจ้าง น้อยเกินกว่าที่จะสามารถใช้ชีวิตได้ครับจนต้องผันมาเข้าสู่วงการมวยด้วยการเริ่มต้นเป็นคู่ซ้อมให้กับอาลีนะครับกระทั่งยกระดับฝีมือตัวเองก้าวมาเป็นแชมป์โลกและไฟนี้เขาต้องกลับมาเจอกับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ อย่างมูฮัมหมัดอาลีซึ่งถือว่าเป็นนักชกที่เก่งที่สุดในยุคของเขาครับสองตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับซีซ่าพาเลตเมกะกำปั้นที่รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาครับเป็นการป้องกันแชมป์โลก เฮฟวีเวท wbc ระหว่างแลร์รี่โฮมเจ้าของเข็มขัดกับผู้ท้าชิงก็คือมูฮัมหมัดอาลีครับแน่นอนครับถ้าเรานึกภาพตามนะฮะ อาลีคือสิงห์จอมโว ที่ใช้จุดเด่นของตัวเองเป็นจุดขายได้อย่างสวยงามมากๆกล้าพูดกล้าทำ กล้าคิดมีความโดดเด่นและเชิงชกที่สวยงามครับการเคลื่อนไหวแพรวๆมาก step footwork เหมือนแทบจะลอยตัวบนอากาศบวกกับการออกหมัดที่มันหนักหน่วงมันจึงถูกเปรียบเทียบนั่นแหละครับว่าสไตล์การชกของอาลีก็คือพลิ้วไหวดังผีเสื้อแต่เมื่อออกหมัดเมื่อไหร่แล้วก็ต่อยเจ็บเหมือนผึ้งครับก่อนขึ้นชกไฟนั้นนะครับอาลีมีสถิติสุดโหดมากครับชนะห้าสิบหกไฟต์แพ้เพียงแค่สามนั่นคือการแพ้ต่อโจเฟรเซียเคนนอร์ตันและดิออนสปริงซึ่งทั้งสามครั้งครับเขาสามารถกลับมาชกแก้มือและชนะได้ทั้งหมดซึ่งรวมแล้วนะครับเป็นการน็อกเอาท์ถึงสามสิบเจ็ดครั้งส่วนแลรี่โฮมครับณเวลานั้นอยู่ในวัยสามสิบปีครับกำลัง peak เลยฮะแล้วก็มีหมัดแย็บที่อันตรายรุนแรงมากรวดเร็วจนสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้จากหมัดแย็บเนี่ยแหละครับก่อนขึ้นเวทีครับสถิติของโฮมส์ก็คือชนะมาสามสิบห้าไฟต์ยังไม่เคยแพ้ใครอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจเกินร้อยครับบวกกับการเป็นแชมป์โลกด้วยอย่างไรก็ตามครับเขายังต้องจำเป็นพิสูจน์ตัวเองให้กับวงการมวยทั้งโลกครับซึ่งด่านนั้นที่สำคัญก็คือมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยแหละครับถ้าเทียบกันตรงนี้นะฮะแตกต่างจากอาลีเลยครับเพราะอาลีไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์แล้วครับแต่เขายังต้องการชนะในไฟนั้นแม้ว่าจะอายุสามสิบแปดปีแล้วก็ตามแต่ซึ่งต้องยอมรับครับว่าร่างกายนั้นมีสภาพโรยราและต้องขึ้นชกกับอดีตคู่ซ้อมของตัวเองด้วยครับที่มีปูมหลังมาจากชนชั้นรากหญ้าแต่ถ้ามองในภาพกว้างๆครับบนหน้าสื่อต่างๆคำพูดหนึ่งที่ถูกกระจายไปในวงกว้างก็คืออาลีเนี่ยยิ่งใหญ่เกินไปที่จะแพ้ให้กับคู่ชกอย่างโฮมส์ครับ และบรรยากาศบนสังเวียนก็เริ่มต้นขึ้นครับมูฮัมหมัดอาลียังคง สวมวิญญาณสิงห์จอมโวเหมือนเดิมครับพูดจาถากถางยั่วยุแลรี่โฮมตามสารพัดครับมันเป็นกลยุทธ์ที่เขาใช้มาโดยตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วเขาจ้องไปที่ดวงตาของโฮมส์ราวกับเสือที่กำลังจ้องตะครุบเหยื่อซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันได้ผลครับเพราะว่าแลรี่โฮมส์นั้นก็ออกอาการแบบไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับการทำลายสมาธิแบบนี้ครับก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆอาลีทำทุกทางครับเพื่อทำให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยเข็มขัดแชมป์โลกจะต้องเปลี่ยนมือแน่ๆส่วนโฮมส์ครับก็ไม่น้อยหน้าครับมันมีจังหวะที่เขายืนจ้องมองตาของอาลีนิ่งๆครับแล้วก็ตอบโต้ไปว่าอาลีมีวันของเขาแต่วันนี้คือวันของผมผมเคยได้ยินว่าอาลีโบยบินเหมือนผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนผึ้งแต่วันนี้แหละผมจะทำให้เขาร่วงภายในยกที่สามเมื่อได้ยินดังนั้นอาลีตอบกลับมาเลยครับว่าฉันต่างหากแล้วเว้ยที่จะสอยแกให้ร่วงสถานการณ์มันเริ่มโกลาหลครับจนกระทั่งริชาร์ดกรีนครับกรรมการบนเวทีเนี่ยต้องออกมาสั่งห้ามระงับความวุ่นวาย แยกกันไปก่อนและรอเสียงระฆังดังขึ้นครับยกที่หนึ่งเริ่มเป้งแลร์รี่โฮมเปิดเกมเลยครับเดินหน้าเข้าหาอาลีอย่างทันทีออกหมัดซ้ายตัดเข้าลำตัวจากนั้นก็ออกหมัดแย็บที่เป็นลูกถนัดของเขาอะนะครับส่วนอาลีก็พยายามหลบเลี่ยงครับตั้งการ์ดป้องกันแต่ด้วยวัยที่โรยราไปมากครับ การเคลื่อนที่ของเขามันเห็นชัดเจนเลยครับว่าสเต็ปไม่เหมือนเดิมดูเขาจะช้ากว่าแลร์รี่โฮมไปหนึ่งก้าวเสมอครับภาพที่เห็นก็คืออาลีถูกแย็บเข้าสู่ใบหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าและแทบไม่มีการตอบโต้กลับมาเลยครับมันเหมือนอาลียืนเป็นกระสอบทราย ให้กับแลร์รี่โฮมนั้น ซ้อมหมัดแย็บ ยกที่สองสิงห์จอมโวเดินบ้างครับค่อยๆขยับเบียดเข้าไปตัดเวทีเข้าหาพยายามออกหมัดเข้าสู่ลำตัวแล้วก็ใบหน้าแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักครับเพราะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเข้าเป้าและสุดท้ายอาลีก็ยังถูกพายุหมัดแย็บของโฮมเนี่ยอย่างต่อเนื่องซ้ำไปซ้ำมาครั้งแล้วครั้งเล่า ยกที่สามครับอาลีพยายามชิงเหลี่ยมด้วยการยิงหมัดขวาเข้าใส่โฮมส์แต่เจ้าของแชมป์โลกก็ยังมีสมาธิมากพอครับที่จะเพ่งไปที่การเคลื่อนไหวของอาลีแล้วก็จับทางได้ครับเพราะสเต็ปการเคลื่อนตัวของมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยไม่เหมือนเดิมจริงๆครับเขาช้ากว่าอย่างชัดเจนหรือต่อให้จะพยายามออกหมัดก็ไม่เข้าเป้าครับและมันก็เป็นภาพเดิม ที่กลับมาซ้ำจากสองยกแรกผู้คนรอบสังเวียนเริ่มเฝ้ามองการต่อสู้อย่างไม่กระพริบตาครับเพราะมันเป็นสิ่งที่หลายคน ไม่คาดคิดครับทุกคนรู้ครับว่าอาลีไม่เหมือนเดิมครับกับวัยสามสิบแปดปีแต่ก็ไม่คิดว่าจะยับเยินขนาดนี้ครับมันคล้ายกับเป็นวันโศกนาฏกรรมของผู้ยิ่งใหญ่ครับภาพที่อยู่ตรงหน้านักมวยที่เคยโบยบินราวกับผีเสื้อนักมวยที่เคยต่อยเจ็บเหมือนผึ้งไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยครับเหมือนนักมวยมือใหม่ที่เพิ่งหัดชกเท่านั้นคนนี้ไม่ใช่อาลีที่แฟนมวยรู้จักแน่ๆครับแล้วยกที่สี่ยกที่ห้ายกที่หกก็ผ่านไปแบบเดิมเลยครับแลร์รี่โฮมควบคุมการต่อสู้ไว้ทั้งหมดออกหมัดแย็บอย่างรวดเร็วและรุนแรงเหมือนเดิมอาลีขยับตัวลำบากเคลื่อนที่ช้าออกหมัดไม่เข้าเป้าในยกที่สิบครับขอบตาซ้ายของอาลีนั้นปูดบวม ด้วยหมัดแย็บจากโฮมส์แต่เขาก็ยังไม่ยอมครับยังคงยืนตระหง่านรับพายุหมัดจากเจ้าของแชมป์โลกต่อไปซึ่งมันก็ทำให้บอบช้ำไปทั้งตัวแล้วครับแต่ใจเนี่ยยังยืนหยัดอยู่ไม่ยอมร่วง ไม่ยอมครับ ยังไงก็ไม่ยอมจนเสียงระฆังของยกที่สิบดังขึ้นนั่นแหละครับซีซ่าพาเลสเงียบสงัดเลยครับเพราะทุกคนเห็นแล้วครับว่าอาลีไม่อยู่ในสภาพที่จะชกต่อได้แล้วเวลานั้นทุกคนมองไปที่มุมของอาลีครับเขายืนนิ่งจนไม่หลงเหลือคราบใครของแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่และในวินาทีถัดมาครับทีมงานและพี่เลี้ยงก็โยนผ้าขาวยอมแพ้มันเป็นความพ่ายแพ้ในการชกที่เขาต่อยเข้าเป้าไม่ถึงสิบครั้งครับและก็ยังเป็นการพ่ายแพ้แบบ Technical Knockout ครั้งแรกในชีวิตตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีในการเป็นผู้ยิ่งใหญ่บนสังเวียนหลังจากจบไฟนั้นครับนักข่าวสัมภาษณ์มูฮัมหมัดอาลีครับว่าคุณรู้ตัวว่าจะแพ้ตั้งแต่ยกไหนคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ ตั้งแต่ยกแรกครับ พ่ายน็อกอย่างหมดสภาพ ไม่มีอีกแล้วครับอาลีผู้ยียวนกวนประสาท ไม่มีอีกแล้วครับท่าทางเกรี้ยวกราดหรือหยิ่งผยองเวลาของเขาได้จบลงแล้วครับภาพที่เราเห็นก็คือเหลือเพียงแค่นักมวยตัวใหญ่ๆคนหนึ่งครับที่ยืนหงอยอยู่บนเวทีด้วยสีหน้าผิดหวังและปวดร้าวมากๆทั้งกายและจิตใจเขาแพ้อย่างหมดรูปครับด้วยวัยที่แก่ลงอย่างรวดเร็วกับร่างกายที่มันผ่านสมรภูมิรบมาอย่างโชกโชนซึ่งทำให้ทรุดโทรมตามสภาพไปมีรายงานอีกว่าหลังจากจบไฟนั้นนะครับสมองของอาลีได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักคล้ายๆมันเป็นการบ่งบอกครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นของโรคอัลไซเมอร์ที่เขาต้องเผชิญหน้าหลังจากนั้นแต่สิ่งที่มันน่าชื่นชมก็คือหัวจิตหัวใจครับเพราะอาลีสัมภาษณ์ครับว่าแค่ยกแรกก็รู้แล้วครับว่าแพ้แน่ครับเพราะมันแตกต่างกันเหลือเกินแต่เขายังคงยืนหยัดอยู่ครับยืนตั้งระหง่านรับพายุหมัดที่มันถาโถมเข้ามาต่อให้มันจะสยดสยองมากขนาดไหนก็ตามครับเขาจะไม่ยอมร่วงลงกับพื้นแน่ๆส่วนลารี่โฮมครับชัยชนะครั้งนั้นทำให้ตัวเขานั้นอยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ก็จริงครับแต่มันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกเติมเต็มหรือภาคภูมิใจขนาดนั้นเพราะเขารู้ดีครับว่าอาลีไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอีกแล้วมันเหมือนกับการคุณต้องไปชกกับมวยรุ่นชราครับไม่ได้มีเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้แม้ทั้งยกหมัดขึ้นมาป้องกันด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าชายชราคนนั้นเนี่ยสามารถรับพายุหมัดของเขาได้ถึงสิบยกครับซึ่งถ้าไม่ใช่อาลีก็คงร่วงไปนานแล้วครับมันจึงเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วกันครับทั้งผู้แพ้และผู้ชนะเช่นเดียวกับแฟนมวยผิดหวังคราบน้ำตาบนความพ่ายแพ้ของผู้ยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าจบไฟนั้นแล้วนะครับทีมงานแพทย์จะพยายามแนะนำครับว่าเลิกชกได้แล้วสำหรับมูฮัมหมัดอาลีแต่เจ้าตัวก็กลับมาชกอีกครั้งกับเทรเวอร์เบอร์บิกครับในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งก็แพ้คะแนนอย่างหมดรูปเหมือนเดิมหลังจากนั้นเขาจึงประกาศแขวนนวมอย่างเป็นทางการครับความพ่ายแพ้ให้กับเบอร์บิกครั้งนั้นครับมันเหมือนเป็นการตบหน้าเรียกสติอีกรอบครับว่ามันอาจจะถึงเวลาที่เขาต้องปล่อยวางแล้วครับเพราะว่าสี่ไฟต์สุดท้ายของอาลีแพ้ไปถึงสามครับแต่อย่างน้อยที่สุดครับเขายังยืนหยัดต่อสู้ บนเวทีของเขาชนิดที่ชนะใจคนดูทั้งในและนอกสนามเพราะเขาคือนักมวยอุดมการณ์ครับที่ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนที่อยู่ข้างหลังเขาหรือว่าหลงรักเขาเพราะอย่างที่คนทราบนะครับว่าภาพลักษณ์ของอาลีเนี่ยไม่ใช่แค่แชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทครับแต่เขาเหมือนเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับสังคมเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังความดีงามและความเด็ดเดี่ยวในมุมมองของเขาเองครับด้วยเหตุนี้แหละครับประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชได้มอบเหรียญ Medal of Freedom นะครับเมื่อปี สองพันห้า ให้กับอาลีซึ่งถือว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดสำหรับพลเมืองอเมริกันครับที่น้อยคนจะได้รับรวมถึงนิตยสาร Sports Illustrated ยังยกย่องให้มูฮัมหมัดอาลีเนี่ยเป็นสุดยอดนักกีฬาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ อีกด้วยครับนั่นคือเรื่องราวไฟแห่งความทรงจำที่เต็มไปด้วยความบอบช้ำทั้งผู้ชนะและผู้แพ้และแฟนมวยเพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นคือผู้ยิ่งใหญ่ที่เจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจครับอาลีจากพวกเราไปแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่เรื่องราวของเขา ไม่ว่าจะแง่มุมไหนหยิบจับมาเล่าสู่กันฟังก็ยังน่าสนใจอยู่ดีครับ นำมาฝาก แฟนมวยของมูฮัมหมัดอาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับรู้สึกยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Main Stand Thailand ด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขออวยพรครับให้กับทุกๆคนนะครับที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คาดหวังเอาไว้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าไปสู่หลัก หกแสน ซับอยากถึงเร็วๆนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับส่วนใครที่ต้องการดูคอนเทนต์ย้อนหลังนะครับอ่ะแวะเข้าไปกดตรงนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ